สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอเรียบเรียงและอัปเดตผลงานฝ่ายนักแสดงหญิงช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ปัจจุบันนะคะกำลังจะมีผลงานล่าสุดที่เราจะได้ชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้ชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากนักแสดงตัวแม่ของช่องก่อนแล้วกันค่ะ อั้มพัชราภาค่ะณตอนนี้นะคะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะที่คาดว่าเราน่าจะทราบกันเร็วๆนี้นะคะว่าคุณอ้ำจะได้ลงละครเรื่องอะไรคู่กับพระเอกคนไหนก็มารอลุ้นกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะฐิสาวริฏฐิสาค่ะ ก็มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจแล้วก็เข็มซ่อนปลายค่ะ สำหรับเรื่องสายเลือดสองหัวใจนะคะฐิสาจะคู่กับมิกทองระยะค่ะส่วนเรื่องเข็มซ่อนปลายนะคะฐิสารับบทเป็นเชิญเรียกได้ว่าต้องมาประชันบทเชื่อเฉือนกันกับดาราตัวแม่อีกคนนึงนั่นก็คือคุณนุ่นวรนุชค่ะรวมทั้งบูมกิตก้องและก็ยูโรยศวรรษค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะปีหน้าคงจะได้ชมกันค่ะ คนต่อไปค่ะนาวทิสานาฏค่ะณตอนนี้นะคะกำลังมีละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องค่ะนั่นก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะที่เราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของนาวที่นาวจะต้องมาประชันบทบาทกันกับดาราตัวแม่อีกคนก็คือคุณคัทริยาอิงลิชค่ะและนักแสดงรุ่นน้องอย่างบริววรพลและก็การ์ตูนนัชชาคาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ สาวคนต่อไปค่ะเปรี้ยวทัศนียาค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะถึงแม้ว่าเรื่องบ่วงวิมาลานะคะอาจจะมองว่าเปรี้ยวรับบทร้ายแต่เรื่องนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเปรี้ยวเล่นเป็นตัวเอกของเรื่องค่ะก็คือออนปริยาค่ะเป็นภรรยาเก่าของพระเอกก็คือคุณกันและเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆตามมาค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ สาวสวยคนต่อไปค่ะทับทิมอัญรินทร์ค่ะณตอนนี้นะคะมีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะก็จะเป็นละครแนวบู๊แอคชั่นของค่ายไนท์บิวฟิล์มค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ สาวสวยอีกคนหนึ่งค่ะมุกดานรินทร์รักษ์ค่ะณปัจจุบันนะคะมุกดามีละครสามเรื่องด้วยกันนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำสองเรื่องเลยนะคะนั่นก็คือละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซประกบคู่กับคู่จิ้นคู่เดิมเข้มหัสวีค่ะแล้วก็รับเชิญในละครเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดโผล่ล่าสุดต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือละครฟอร์มยักษ์เรื่องเพตรานฤมิตค่ะคู่กับคู่จิ้นเดิมอีกครั้งก็คือไมค์ภัทรเดชนั่นเองค่ะ สาวคนต่อไปค่ะพิงพลอยปภาวดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยฝีมือดีอีกคนนึงเหมือนกันนะคะที่ตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องซึ่งปิดกล้องไปแล้วหนึ่งเรื่องค่ะนั่นก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืนคู่กับยูโรยศวรรษค่ะและอีกสองเรื่องอยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องปางเสน่หาคู่กับโกวศินทร์และเพิ่งเปิดโผไปไม่นานมานี้และก็มีการ fitting เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและอยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะประกบคู่กับบูมกิตก้องนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะปูเป้เกศรินทร์ค่ะณตอนนี้นะคะมีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องค่ะและที่อยู่ระหว่างการออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องรางรักพรางใจค่ะและอีกสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาและละครพื้นบ้านเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะพระพารมิดาค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้งประกบคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพลิงกินรีค่ะประกบคู่กับแบงค์อาทิตย์ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะฮาน่า ลีวิสค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ที่เราอาจจะได้ชมกันในล็อตถัดไปในต้นปีก็เป็นไปได้นะคะยังไงก็รอประกาศอีกทีแล้วกันค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะประกบคู่กับเข้มหัสวีร์ค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะเนย ปภาดาค่ะ ตอนนี้นะคะมีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องค่ะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะเป็นละครแอคชั่นค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะแคท ซอนญ่าค่ะณปัจจุบันนะคะยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะคะก็ต้องรอประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะแม็กกี้อาภาค่ะณปัจจุบันนะคะมีละครสองเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องปางเสน่หาค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดผลล่าสุดไปนั่นก็คือละครเรื่องเพตรานฤมิตค่ะ สาวคนต่อไปค่ะเหม่เหม thanyawee ค่ะณตอนนี้นะคะมีละครหนึ่งเรื่องค่ะอยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะมาประกบคู่กับโดนัทภัทรพลค่ะ คนต่อไปนะคะแพรวเฌอมาวีร์ค่ะ มีละครด้วยกันสองเรื่องนะคะซึ่งปิดกล้องรอการออกอากาศอยู่หนึ่งเรื่องนะคะซึ่งจะมาในล็อตถัดไปก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืนค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะกับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกหลังข่าวครั้งแรกของแพรวประกบคู่กับอ๋อมอรรคพันธ์นั่นก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามนะคะยังไงก็รอชมผลงานของสาวแพรวกันได้นะคะ คนต่อไปค่ะ มิ้นท์บารมิตาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ มิ้นก็มีละครด้วยกันสามเรื่องค่ะที่กำลังออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องปล้นลอยฟ้านะคะและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งปิดกล้องรอการออกอากาศอยู่หนึ่งเรื่องนะคะนั่นก็คือละครเรื่องสายเปรย์และมีละครหนึ่งเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือซิทคอมเรื่องผู้ใหญ่โยงนะคะโดยประกบคู่กับหนธนากรทั้งสองเรื่องเลยค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะสกายมาเรียค่ะ มีละครสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องกรงน้ำผึ้งค่ะเป็นคู่รองคู่กับเกรซพลค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นนางเอกหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ประกบคู่กับบิ๊กเอ็มครั้งแรกอีกด้วยนะคะยังไงก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะเจนนี่ชยิสราค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจประกบคู่กับมิกทองระยาค่ะ คนต่อไปค่ะการ์ตูนนัชชาค่ะ มีละครสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะและละครที่เพิ่งเปิดโผไปล่าสุดก็คือละครเรื่องขวางทางปืนคู่กับลุยส์เฮดค่ะ คนต่อไปนะคะ gracepatsita ค่ะ มีละครด้วยกันสองเรื่องนะคะซึ่งปิดกล้องไปแล้วรอการออกอากาศหนึ่งเรื่องนั่นก็คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่นค่ะที่คาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในละครเย็นล็อตถัดไปต่อจากละครรีรันเรื่องนางชฎาก็ได้นะคะและอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำและเป็นนางเอกหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องหุบพญาเสือคู่กับออฟชนะพลค่ะ คนต่อไปค่ะการณัฐชาค่ะมีละครด้วยกันสามเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสามเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องเคยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเสาห้าและก็หงฟ้าคู่กับโอ๊ตชาคริตค่ะ คนต่อไปนะคะเจด้าสรัญญาค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะก็คือละครเรื่องเสาห้าเป็นนางเอกหนึ่งในเสาห้านะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พลิกบทมารับแนวร้ายก็คือละครเรื่องขวางทางปืนที่เปิดเผยไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองค่ะ คนต่อไปค่ะการเมนิสาค่ะมีละครหนึ่งเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะ ต่อไปนะคะ pp_phatchaya ค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องที่เปิดเผยไปไม่นานมานี้นั่นก็คือละครเรื่องขวางทางปืนค่ะ คนต่อไปนะคะจริงๆคริธาค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะและนางเอกละครเยือนเรื่องคุ้งเสน่หาประกบคู่กับบิวณัฐพลค่ะ คนต่อไปนะคะแจมมี่ปณิชดาค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบประกบคู่กับเบนสันติราชค่ะและก็ซิทคอมเรื่องรักสุดซอยคู่กับบอมพงศกรค่ะ สาวคนต่อมาค่ะ มะเหมี่ยวพรชดาค่ะ ตอนนี้มีละครสามเรื่องนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการออกอากาศหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องรางรักพรางใจค่ะ และเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้โซล และที่เปิดโผล่ล่าสุดไปก็คือละครเรื่องเพตรานฤมิตค่ะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สาวคนต่อไปค่ะ ปิ่นชรินพรค่ะ กับละครเรื่องแรกที่จบไปล่าสุดธิดาวานรนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตเข้ามา ยังไงก็รอประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะ แก้มยานิสาค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลง และการขึ้นแท่นเป็นนางเอกก่อนเขาเรื่องแรกของแก้มก็คือเรื่องพยัคฆ์ยี่เกค่ะ ประกบคู่กับพระเอกใหม่ลิสวิชยาพงศ์ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะวินนี่สิภรดาค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องด้วยกันนะคะ อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะแอนนากรึกค่ะ มีละครสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือเรื่องแรกเนี่ยสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามและอีกเรื่องหนึ่งกับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเย็นเรื่องแรกก็คือเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์ประกบคู่กับบอมพงศกรค่ะ สาวคนต่อไปค่ะมินี่พันธิราค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณที่คาดว่าต้นปีเราน่าจะได้ชมกันค่ะ คนต่อไปนะคะ อ้อมอังคณาค่ะ มีละครอัปเดตมาสามเรื่องค่ะ ก็คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่นสาวสองวิญญาณ และก็สายเปรย์ค่ะ สาวคนต่อไปนะคะ เกรซบุษรินค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือละครเรื่องปางเสน่หา และเรื่องคุ้งเสน่หาค่ะ คนต่อไปนะคะ แก้วสายคริสตัลค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องค่ะ คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ ต่อไปนะคะ สมัยศศินาค่ะ มีละครสองเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบ และก็เรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะมิลลี่อภิสราค่ะ มีละครอัปเดตมาสองเรื่องนะคะ ก็คือละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย และก็ชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ สาวคนต่อไปนะคะลีเบียณัฐรินทร์ค่ะ มีละครอยู่สองเรื่องนะคะ ก็คือละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้โซ และก็คุ้งเสน่หาค่ะ สาวคนต่อไปค่ะพลอยรันดภาค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ แล้วก็เจ้าสาวจำเลยค่ะ สาวคนต่อไปนะคะ แก้มกวินตราค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ มีละครอยู่หนึ่งเรื่องที่ปิดกล้องแล้วรอกันออกอากาศ ก็คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่นคาดว่าเราน่าจะได้ชมกันในละครเย็นล็อตถัดไปยังไงก็รอติดตามชมกันได้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ แก้มเนี่ยก็มีละครอีกสองเรื่องนะคะ ก็คือเจ้าสาวจำเลยแล้วก็คุ้งเสน่หา แต่จำเป็นต้องถอนตัวกระทันหันนะคะ เนื่องจากว่าตนเองนั้นมีน้องนั่นเองค่ะ สาวคนต่อไปค่ะไมค์มาริสาโชค่ะ มีละครสองเรื่องก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณและก็พยัคฆ์ยี่เกค่ะ คนต่อไปนะคะแบมแบมณสมนค่ะ กับละครหนึ่งเรื่องค่ะเคหานางคอยค่ะ สาวคนต่อไปค่ะใจบัวฮิดดิ้งค่ะ มีละครด้วยกันหนึ่งเรื่องคือเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ คนต่อไปนะคะจาด้าอินโตเรค่ะ มีละครด้วยกันสองเรื่องนะคะก็คือเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะแล้วก็เรื่องสาวน้อยร้อยไมล์ค่ะ คนต่อไปนะคะจีนเชอตินดาราค่ะ มีละครด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะก็คืออุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ คนต่อไปนะคะฟ้าอิงฟ้าค่ะ กับละครสองเรื่องนะคะก็คือปางเสน่หาแล้วก็พยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ คนต่อไปค่ะนีต้านิธิต้าค่ะกับละครหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องบ่วงวิมาลาค่ะ คนต่อไปนะคะกิฟสุพิชาค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องก็คือเรื่องหุบพญาเสือแล้วก็หงฟ้าค่ะ สาวคนต่อไปนะคะเอฟฟี่วรดาค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบ คนต่อไปนะคะฝ้ายนิชานันท์ค่ะมีละครหนึ่งเรื่องด้วยกันก็คือสาวสองวิญญาณค่ะ เรามาดูฝั่งนักแสดงหญิงที่มักจะมาในบทร้ายซะมากกว่ากันค่ะนั่นก็คือกุ๊กกิ๊กกชกรค่ะส่วนใหญ่เรามักจะชินกับบทที่กุ๊กกิ๊กเล่นร้ายซะมากกว่านะคะและตอนนี้ค่ะกุ๊กกิ๊กก็มีอัปเดตละครอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องสามีชั่วคืนแล้วก็เข็มซ่อนปลายค่ะ สาวคนต่อไปค่ะตาลกัญญาค่ะ ซึ่งก็มาพักหลังส่วนใหญ่จะเห็นตาลเนี่ยเล่นเป็นตัวร้ายๆแต่ก็เด่นนะคะและตอนนี้ค่ะตาลก็กำลังมีละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำสองเรื่องก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามและอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องคุ้งเสน่หานะคะที่มารับบทแทนแก้มกวินตรานั่นเองค่ะ สาวคนต่อไปค่ะคณะริญญารัตน์ค่ะ เป็นนางร้ายสาวสวยอีกคนกับละครที่จบไปล่าสุดก็คือพริกกับเกลือค่ะและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตละครเข้ามานะคะยังไงก็รอประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะ Kiewkoi ขนกวินค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกนักแสดงคุณภาพเช่นเดียวกันกับบทร้ายตอนนี้มีละครสองเรื่องด้วยกันค่ะก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาแล้วก็กรงน้ำผึ้งค่ะ สาวคนต่อไปค่ะสาอนิสาค่ะ ซึ่งก็เป็นนางร้ายสาวสวยอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสามเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องบ่วงวิมาลาเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซและก็เรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะที่มารับบทแทนแก้มนั่นเองค่ะ คนต่อไปนะคะโมอามีนาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโลโก้นางร้ายไปซะแล้วนะคะสำหรับสาวโมอามีนาค่ะตอนนี้ที่อัปเดตละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์และก็เรื่องเพลิงกินนารีค่ะ สาวคนต่อไปค่ะ lita_phatlita ค่ะ ตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องปล้นลอยฟ้าที่อยู่ระหว่างการออกอากาศอยู่ในขณะนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ สาวคนต่อไปค่ะฝนปริตาค่ะ กับละครหนึ่งเรื่องนะคะชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ คนต่อไปค่ะเฟิร์นเกษราค่ะ ซึ่งมีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องที่ปิดกล้องแล้วทั้งสองเรื่องเลยค่ะนั่นก็คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่นและก็สามีชั่วคืนค่ะคาดว่าเราน่าจะได้ชมกันทั้งสองเรื่องเลยค่ะ สาวคนต่อไปค่ะไมค์ภัทรนิดาค่ะ กับละครหนึ่งเรื่องคือหมอลำซัมเมอร์ค่ะ และก็อีกคนหนึ่งนะคะก็คือเมสิรินค่ะ มีละครอยู่สองเรื่องนะคะก็คือละครเรื่องสามีชั่วคืนแล้วก็เสาห้าค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการอัปเดตผลงานละครล่าสุดของนักแสดงหญิงช่องเจ็ดกันนะคะคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราคงจะได้ชมกันค่ะเท่าที่แม่อ้อยเรียบเรียงมาได้นะคะหากว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปตรงไหนอย่างไรนะคะแม่อ้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะไม่ทราบว่าคุณผู้ชมรอชมเรื่องอะไรและผลงานของใครกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ